อ่ะเหลืออีกสามข่าวเราจะเดินละ เราอ่านไปหมดแล้วเพื่อนๆดูสิวันนี้เรามาถึงสตูดิโอตรงนี้ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้วนะ อ่านไปหมดแล้วนะคะไม่ทั้งหมดทั้งปวง อ่านเสร็จแล้วมันก็สบายใจ อ่ะมาดูข่าวเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่า อธิบดีกรมการแพทย์นะคะเผยว่าไทยมีผู้ป่วยมะเร็งมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต่อปีแล้วนะคะหรือ สี่ร้อย คนต่อวัน โอ้ อัตราการเกิดโรคแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี อันดับหนึ่งนะคะมะเร็งที่พบทั้งในเพศชายและเพศหญิงนะคะคืออะไรทายสิ ตอบมา เดี๋ยวจะมาเฉลยขณะที่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ชัดเจนแล้วว่าเป็นปัจจัยร่วมในการก่อเกิดโรคมะเร็งปอดอ่ะมะเร็งอันดับหนึ่งผู้ชายผู้หญิงในไทยตอนนี้คืออะไรทายสิคะ ตอบตอบตอบมาเร็ว เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ส่วนใหญ่เป็นพวกผู้สูงอายุด้วยนะ อันดับหนึ่งคืออะไรแล้วอันดับหนึ่ง มะเร็งปอดไม่ใช่ อ๋อปอดไม่ใช่ปอดเป็นอันดับสองเขาบอกว่ามะเร็งที่พบมากทั้งเพศหญิงและเพศชายอันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือมะเร็ง ตับและท่อน้ำดีอ่ามีคนตอบถูกนะรองมาอันดับสองมะเร็งปอดอันดับสามมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งปากมดลูกไล่ตามกันมานะคะอืมส่วนใหญ่พบในผู้สูงวัยด้วยนะ อืม ยอดเสียชีวิตจากตุรกีทะลุ สี่หมื่นแปดพัน คนแล้วนะคะแผ่นดินไหวเกิด aftershock อีกกว่า เจ็ดพันสองร้อย ครั้ง นานาชาติยังให้ความช่วยเหลือนะคะตอนนี้หลายจังหวัดบ้านเราเริ่มเจอปัญหาภัยแล้งแล้วอ่ะคุณเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนบ้างอย่างที่แม่น้ำโขงที่จังหวัดบึงกาฬลดระดับกระทบต่อการผลิตน้ำประปาแล้วก็การเดินเรือขนส่งสินค้าแล้วนะคะอุ๊ยเราจะต้องไปแล้วเพื่อน ไปเดินเล่นกันทอดน่อง ช่วงนี้ไม่อยากใช้ชีวิตเร่งรีบ ช่วงนี้แบบอยากออกกำลังกายเดี๋ยวศุกร์นี้จะเล่นโยคะนะคะ ชีวิตดี <laughs> รอด้วย อัดเทปกันอยู่เราต้องเงียบๆ อัดเทปกันอยู่ เอออัดเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะพลอยโปรยเรื่องอะไรจ๊ะ พี่จะโปรยพี่จะโปรยวิเคราะห์สถานการณ์ต่างประเทศแล้วกันนะ เปิดช่องสิบหกนะเพื่อนๆวันนี้เป็นลีกอะพลอยนะ ไม่ได้ยินใดๆขออีกที หูฟังเจ้าเนี้ย ต้อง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 เคลมหูฟังเลยเหรอ อ่ะชัดมากชัดมากเลยค่ะ
ดูนะมันมันมันดังไป
อืม เอ่อพลอยช่วยตรง เอ ห้า พี่ช่วยพลอย เอ ห้า นะคะ ข่าวสองพลอยช่วยพี่ตรงจากนั้นนายกได้ไหมคะ
ได้เลยถึงพรรคการเมือง
เพื่อนๆขอให้สนุกกับการทำงานนะคะช่องสิบหกค่ะ
คือมาดูปล่องที่มันเป็น
ร้อยแปดสิบแปลว่าอะไร สามนาทีแต่ว่าพี่สกลเขาก็จะใช้คำแบบเก๋ๆร้อยแปดสิบ
นับถอยหลังไป
<laughs> นับถอยหลังไปเรื่อยเออโอเคไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะพลอยเจอกัน